โปรตีนจากพืช โปรตีนจากสัตว์ มีความแตกต่างยังไงกันบ้าง ก่อนที่เราจะไปทราบข้อแตกต่างระหว่างโปรตีนจากพืชกับจากสัตว์นะครับ เรามาทำความเข้าใจข้อนี้ก่อนก็แล้วกันว่าทำไมเราถึงจะต้องกินโปรตีนด้วย ผมจะแบ่งเป็น 2 หัวข้อใหญ่ๆก็แล้วกันนะครับว่าทำไมเราถึงจะต้องกินโปรตีนนะครับ ข้อแรกนะครับก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าร่างกายของมนุษย์ทุกคนนะครับประกอบไปด้วยโปรตีนเป็นส่วนประกอบถูกไหมและสารอาหารประเภทโปรตีนนะครับจะมีส่วนทำให้อวัยวะและกล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำงานได้อย่างปกติ และก็มีส่วนช่วยนะครับในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับสารอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยจะช่วยบำรุงเล็บฟันกระดูกของเราเนี่ยให้แข็งแรงด้วย ข้อที่2นะครับสารอาหารประเภทโปรตีนเนี่ยเมื่อเราเนี่ยไปเปรียบเทียบกับสารอาหารประเภทอื่นนะครับผมจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ก็แล้วกันโปรตีน1กรัมนะครับจะให้พลังงานทั้งหมดคือ4แคลอรี่ด้วยกันกับอีกแบบนึงนะครับก็คือไขมัน1กรัมเนี่ยจะให้พลังงานสูงถึง9กิโลแคลอรี่คุณเห็นความแตกต่างไหมครับโปรตีน1กรัมให้พลังงาน4แคลอรี่แต่ไขมัน1กรัมให้พลังงาน9แคลอรี่และโปรตีนนะครับเป็นสารอาหารที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอิ่มท้องนานที่สุดผมก็จะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันระหว่างที่เรากินโปรตีนนะครับกับกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยเรารู้สึกว่าอะไรเนี่ยทำให้เราอิ่มมากกว่ากันตอบง่ายๆเลยครับก็คือการกินโปรตีนถูกไหมครับจะทำให้เราอยู่ท้องได้นานกว่าการกินคาร์โบไฮเดรตเนี่ยถึง3เท่าด้วยกันครับส่วนโปรตีนจากพืชเนี่ยแตกต่างจากโปรตีนจากสัตว์อย่างไรบ้างนะครับก่อนที่จะไปทำความเข้าใจเรื่องนี้นะครับจะต้องเข้าใจก่อนว่ามนุษย์เรานะครับถูกออกแบบมาให้เป็นสัตว์กินพืชนะครับไม่ใช่สัตว์กินเนื้อสังเกตจากอะไรรู้ป่ะก็คือฟันของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้มีเขี้ยวเหมือนกับเสือดังนั้นนะครับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยนะครับจะสามารถย่อยโปรตีนนะครับจากพืชเนี่ยได้ดีกว่าโปรตีนจากสัตว์แน่นอนนะครับดังนั้นข้อแตกต่างข้อแรกนะครับที่สำคัญเลยก็คือร่างกายของมนุษย์นะครับสามารถย่อยโปรตีนที่ทำจากพืชได้ง่ายกว่าการทำจากสัตว์อย่างแน่นอนครับส่วนอย่างที่2นะครับก็คือเป็นระบบการดูดซึมและย่อยอาหารของเรานะครับสังเกตง่ายๆไหมเวลาเรากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวนะครับสังเกตไหมว่าเราเนี่ยพอกินเข้าไปปุ๊บจะเกิดอาการนะครับจะไม่ท้องอืดก็อาจจะขับถ่ายยากถูกไหมครับเมื่อเปรียบเทียบกับการกินโปรตีนจากพืชนะครับเวลาเราทานเข้าไปหรือเวลาเรากินเข้าไปเนี่ยเราจะรู้สึกเลยว่ามันย่อยง่ายแป๊บเดียวมันก็ย่อยหมดแล้วจำไว้นะครับว่าร่างกายของเรานะครับยิ่งใช้พลังงานในการย่อยอาหารมากเท่าไหร่สิ่งที่จะตามมาคือคุณจะแก่เร็วด้วยดังนั้นนะครับการที่คุณกินโปรตีนจากพืชเนี่ยเมื่อใช้พลังงานในการย่อยอาหารน้อยเนี่ยนะครับหรือว่าไม่ต้องใช้เยอะเนี่ยร่างกายของเราก็จะได้ไม่ทำงานหนักครับร่างกายของเราก็จะได้ไม่แก่และก็ไม่เสื่อมโทรมก่อนวัยอันควรครับดังนั้นนะครับการที่เรากินโปรตีนจากพืชนะครับมันจะไม่ก่อให้เกิดกระบวนการที่ร่างกายเกิดการอักเสบและก็ไม่ก่อกระบวนการให้ร่างกายเกิดความผิดปกติหรือเกิดอาการ toxic เกิดขึ้นดังนั้นนะครับถ้าอยากให้ผมแนะนำเลยนะครับเราควรกินโปรตีนจากพืชดีกว่านะครับซึ่งจะส่งผลดีกับเราในระยะยาวมากกว่าการกินโปรตีนจากเนื้อสัตว์แน่นอนครับ